สวัสดีค่ะ น้องจ้าค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงใจอ่อนของคุณฝนธนสุนทรค่ะ แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามเตือตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้ไม่ดีอะไร เจอหน้าเขาที่ไร หัวใจ สั่นรัว โอ้ใจเอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อ กับตัว เพียงเขายิ้มยั่ว ก็เพลอตัวรักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่ ดังและแข็งโดนไฟ นะสิ ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไป เอง ขอบคุณค่ะ